สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรีวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับพบกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาตามกันต่อนะครับกับสูตรเลือกคู่คี่หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะครับ สูตรเลือกคู่คี่ของงวดที่แล้วนะครับ หลักร้อยเข้ามานะครับหลักสิบหลุดนะครับหลักหน่วยเข้ามานะครับก็หลุดที่หลักสิบนะครับเดี๋ยว คลิปนี้นะครับหลักสิบก็ จะเอาทั้งสูตรเก่าและก็สูตรใหม่นะครับมาให้พิจารณานะครับทั้งสองสูตรนะครับ ก็ลองมาวิเคราะห์ดูนะครับว่าชุดตัวเลขที่เราคิดคำนวณมามันจะตรงกับผลรางวัลที่ออกหรือไม่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้ แต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับ คำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิติ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคตก็ต้องลุ้นว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรเลือกคู่คี่หลักร้อยบนนะครับของงวดที่แล้วสูตรนี้เข้ามานะครับสถิติ งวดแรกจะเริ่มเข้ามาจากงวดที่ออกสามแปดแปดนะครับ เข้ามาก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า งวดติดนะครับ แต่ที่ลงเห็นผลงานจริงๆก็สองงวดล่าสุดนะครับสิบหกสิงหากับหนึ่งกันยาที่ผ่านมา กับรางวัลที่ออก สามห้าหก หลักร้อยนะครับเลือกคู่คี่หลักร้อยนะครับคำนวณไว้ได้เลขเจ็ด ผลรางวัลที่ออกคือเลขสามนะครับเป็นเลขคี่นะครับเข้ามา ของงวดนี้นะครับเรามาดูของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับก็จะเป็น หลักหมื่นบวกหลักพันนะครับแล้วก็มาบวกด้วย หลักสิบของเลขหน้าครั้งที่สองนะครับ หลักหมื่นเลขศูนย์นะครับ หลักพันเลขหก แล้วก็หลักสิบนะครับ เลขหน้าครั้งที่สอง เลขหนึ่ง บวกกันแล้วได้เลขเจ็ดนะครับ เจ็ดเป็นเลขคี่นะครับสิบหก กยหกแปดนะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับ หลักร้อยบนนะครับจะเป็นเลขคี่ตามสูตรนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับจะไปต่อหรือเปล่านะครับ เรามาดูสูตรเลือกคู่คี่หลักสิบนะครับ หลักสิบนะครับสูตรนี้เป็นสูตรเก่านะครับที่ลงที่หลุดนะครับงวดที่แล้ว สถิติก็ ถือว่าเดินดีนะครับยังไม่ผิดก็เพิ่งมาผิดนะครับ สถิติที่เข้ามาจากงวดที่ออกสามเจ็ดเจ็ดนะครับ ที่ลงเห็นผลงานก็ หนึ่ง สอง สามนะครับสามงวดที่เข้ามาแล้วก็งวดที่สี่หลุดนะครับของงวดที่แล้ว กับผลรางวัลที่ออก สามห้าหกนะครับ หลักสิบนะครับผลรางวัลที่ออกเป็นเลขห้านะครับคำนวณไว้ได้เลขหกเป็นเลขคู่ผิดนะครับ งวดนี้ผิด วันนี้ก็เลยลองเอามาพิจารณาต่อดูนะครับเผื่อว่ากลับมานะครับสูตรนี้ ของงวดนี้ เดี๋ยวจะมีสูตรใหม่นะครับเลือกคู่คี่หลักสิบอีกหนึ่งสูตรนะครับ สองตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักแสนบวกด้วยหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับ หลักแสนก็คือเลขห้า หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองเลขสอง บวกกันแล้วได้เลขเจ็ดนะครับ เลขเจ็ดเป็นเลขคี่นะครับสิบหก กยหกแปดนะครับรอลุ้นนะครับว่า หลักสิบบนนะครับจะเป็นเลขคี่ตามสูตรนี้หรือไม่นะครับจะ ผิดต่อหรือจะกลับมาเดินต่อนะครับก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ เรามาดูสูตรเลือกคู่คี่สูตรใหม่นะครับ อันนี้เอามาให้ดูประกอบนะครับ จริงๆก็ว่าจะเอาสูตรใหม่เลยนะครับมาให้ดู แต่ว่าก็ ลองดูนะครับ ทั้งสองสูตร สูตรนี้สถิตินะครับเข้ามาจากงวดที่ออกสามศูนย์เก้านะครับงวดแรกมีผิดหนึ่งงวดนะครับงวดที่สองไม่ผิดนะครับ งวดแรกนะครับสองบวกแปดเป็นสิบ สิบบวกหกเป็นสิบหกได้เลขหกเลขหกเป็นเลขคู่นะครับหลักสิบบนนะครับหรือเลขศูนย์นะครับเป็นเลขคู่ งวดที่สองนี้หลุดนะครับงวดที่สามนี่ เจ็ด สิบเอ็ดบวกกันได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งเป็นเลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออกสามเก้าสองหลักสิบบนคือเลขเก้านะครับเป็นเลขคี่ งวดต่อมานะครับบวกกันแล้วได้สิบสี่นะครับเลขสี่เป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออก สองสี่หกนะครับหลักสิบบนคือเลขสี่เป็นเลขคู่ บวกกันแล้วนะครับได้ยี่สิบสี่เลขสี่เป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออกสามสองสี่ เลขสองนะครับหลักสิบบนนะครับเป็นเลขคู่ บวกกันแล้วได้เจ็ดนะครับเลขเจ็ดเป็นเลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออกห้าแปดสองหลักสิบบนนะครับคือเลขห้านะครับเป็นเลขคี่ บวกกันแล้วได้สิบสองนะครับเลขสองเป็นเลขคู่นะครับผลรางวัลที่ออกแปดหกห้า หลักสิบบนคือเลขหกนะครับเป็นเลขคู่ เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่งเลขหนึ่งเป็นเลขคี่นะครับ ผลรางวัลที่ออกของงวดที่ผ่านมาสามห้าหกนะครับหลักสิบบนนะครับเลขห้าเป็นเลขคี่นะครับอันนี้เป็นอดีตนะครับเป็นสถิติของสูตรนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับสูตรนี้ ปัจจุบันนะครับของงวดนี้นะครับที่เราจะมาลุ้นกัน ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองเป็นสิบสามนะครับได้เลขสาม เลขสามเป็นเลขคี่นะครับสิบหก กยนะครับหกแปด เราดูนะครับว่าหลักสิบบนนะครับจะเป็นเลขคี่ตามสูตรนี้หรือไม่นะครับ ก็ได้เลขคี่เหมือนกันนะครับกับสูตรเก่าที่ผิดนะครับกับสูตรใหม่นะครับ สูตรนี้ได้เลขสามก็ลองดูนะครับว่าวันนี้หลักสิบบนจะเป็นเลขคี่ตามสูตรหรือไม่นะครับการตัดสินใจก็ของใครของมันนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักแสนนะครับมาบวกด้วยหลักหน่วยบนแล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับ เรามาดูสูตรเลือกคู่คี่หลักหน่วยนะครับ ซึ่งเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับสูตรนี้ สถิตินะครับ ของสูตรเข้ามาจากงวดที่ออกสามแปดแปดนะครับสูตรนี้เข้ามาก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับเก้างวด งวดแรกที่ลงหนึ่งกันยานะครับที่ผ่านมากับรางวัลที่ออก สาม ห้า หก หลัก หน่วยนะครับหลักหน่วยบนนะครับคือเลขหกนะครับเป็นเลขคู่นะครับตามสูตรนี้ เข้ามานะครับงวดนี้จะเป็นยังไงจะไปต่อหรือไม่นะครับ ของงวดนี้นะครับเรามาดูของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับก็จะเป็นหลักแสนนะครับตัวแรก แล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งแล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สอง หลักแสนก็คือเลขห้า หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับเลขสอง แล้วก็หน่วยท้ายครั้งที่สอง เลขเก้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหกนะครับได้เลขหก เลขหกเป็นเลขคู่นะครับ สิบหก กย หกแปด หลักหน่วยบนนะครับจะเป็นเลขคู่ตามสูตรนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่าจะเปลี่ยนยังไงจะไปต่อหรือไม่นะครับสูตรเลือกคู่คี่หลักหน่วยนะครับสูตรนี้ ก็ครบนะครับสามสูตรนะครับสูตรเลือกคู่คี่หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยก็ลองไปวิเคราะห์กันดูนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ